สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านสถานีตำรวจภูธรย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำพร้อมภาคีเครือข่ายค่ะร่วมกันทำบุญตักบาตรตามจารีตประเพณีเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่ทำการศูนย์ปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษสถานีตำรวจภูธรย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำหมู่หนึ่งตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระครูโพธิสิริสารธรรมเจ้าคณะตำบลซำพระอธิการสุพิษสุพัทโทเจ้าอาวาสวัดบ้านซำพร้อมคณะสงฆ์วัดบ้านซำพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจโทบุญธรรมฝั่งสระรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจโทพิเนศดาวเรืองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจตรีธนงศักดิ์ยะสูงเนินสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนร้อยตำรวจเอกจงจิตเทพวงศารองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษปฏิบัติหน้าที่รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนพร้อมข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษภาคีเครือข่ายภาคราชการและภาคชุมชนดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษโดยผู้แทนนางสาววราลักษณ์จำปาขีดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซำนางสาวสุภาวดีภาตโรธผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำโพ นายวรัญยูจันละอผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแทงภาคีฝ่ายสาธารณสุขนายธนวัฒน์ประจักษ์จิตกำนันตำบลซำพร้อมผู้ใหญ่บ้านในปกครองตำบลซำนายสีทองปัญญาคมผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลซำนายเสถียรกิ่งเกตรองประธานองค์การบริหารส่วนตำบลซำนายสมใจทองปลูกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลซำนางทองวันอินทรีมาศผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางเทียนทองแสงขาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยพลังศรัทธาในชุมชนร่วมการประกอบพิธีเปิดที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษสถานีตำรวจภูธรย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำตามจารีตประเพณีชุมชนทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เสร็จจากพิธีสงฆ์ได้ร่วมกันจัดทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนเพิ่มเติมในการก่อสร้างสถานีตำรวจภูธรย่อย ซึ่งเกิดจากความสามัคคีในชุมชน โดยไม่มีการจ้างแรงงานหรือใช้งบประมาณจากทางราชการแต่อย่างใด เป็นการส่งต่อความยั่งยืนให้กับชุมชนโดยสมบูรณ์ ตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ภายใต้มาตรการควบคุมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ